สวัสดีนะครับ สวัสดี FC เชฟหนุ่มนำโชคทุกท่านนะครับผม พบกันวันนี้วันที่ 24 เดือน 11 ปี 68 นะครับ กับแนวทางลาวพัฒนาโค้งสุดท้ายนะครับผม หลังจากที่เชฟหนุ่มไม่ได้ลงคลิปเพราะว่าสูตรมันหลุดเนาะ รอบที่แล้วเชฟหนุ่มให้ในกลุ่มมันก็เข้านะครับ ให้ 3 แล้วมันก็มา 38 เดี๋ยววันนี้มาลงทำคลิปให้นะครับ เดี๋ยวต่อไปจะพยายามทำคลิปให้ทุกวันนะครับสำหรับลาวเพราะว่าเข้าไม่เข้าก็ว่ากันอีกทีนึงสำหรับวันนี้วันที่ 24 ไปแบบเร็วๆแล้วครับ ไม่ต้องลีลาเลยเนาะเดือน 11 ปี 68 นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับลาวพัฒนานะครับผม โค้งสุดท้ายนะครับ เป็นสูตรคำนวณนะครับ มันถึงเป็นอย่างนี้ไม่ใช่เลขธูปหรือเลขอะไร เป็นสูตรคำนวณเด่นที่ 5 นะครับ วันนี้ 5 6 แล้วก็ 9 นะครับ วิ่งลูดนะครับผมวันนี้วิ่งลูดที่ 5 นะครับเอ้ยวิ่งลูดที่ 6 นะครับผมโทษที รีบจัด วิ่งลูดที่ 6 นะครับจับชุดนะครับผมแหมแสงก็วิบวับวิบวับอีกปิดไฟซะเลย 5 ก็จะเป็นมันช่วงเย็นเย็นแล้วอยู่ในไร่ข้างไร่เขาก็สูบน้ำ 5 6 5 7 5 8 นะครับ 6 7 6 8 6 9 นะครับ 9 ก็จะเป็น 9 5 9 7 แล้วก็ 98 นะครับ ชุดเบิ้ลก็ 55 นะครับผม 66 แล้วก็ 99 นะครับ ชุด 3 ตัวนะครับผม 6 9 5 6 6 5 แล้วก็ 6 9 8 นะครับ เน้น 6 นะครับวันนี้วิ่งลูดที่ 6 65 56 67 68 69 แล้วก็ 66 นะครับ ชุด 3 ตัว 695 กับ 665 ครับผม ประมาณนี้นะครับ แนวทางของลาวพัฒนาโค้งสุดท้ายนะครับผม อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ ขอให้เฮงๆ ปังๆ กันทุกท่านนะครับผม พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีนะครับ